มีเมื่อมากได้หาขึ้น
ก้นนี่นางก็เป็นอาจารย์เนี่ยยิ้มจ้าจิ้งจ้ากระจ้าจิ้งจ้ากระจ้าจิ้งจ้า
นี่เขียนหลาน
แม่นาคเอาให้ก็ให้คือกัน แม่น้องเอาก็ให้คือกัน คนนี้
อันนี้
ห่วยมันเป็นจะจังเด้
ยายเฒ่าเลย
ลูกสาวแม่น้องตัวนี้ แม่นพอละ มีแต่เสียงข่อยเด้ คนนี่หนัง ก็เป็นอาจารย์เด้
อันนี้เว้านะเอาอยากเว้าเด้
คนนี่เว้าค่อยๆหวานๆเธอจังสิยิ้ม
เออคนมากเลย
เฮ้ย คนนี่นะก็เป็นอาจารย์เด้
คนหูเว้ย
ลูกสาวไผว่า <laughs> อันนัดหน่อยหน่อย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 